เอาละครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะ อันนี้เป็นอีก ID หนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่างอแงจัง ผิด งอแงจังเนี่ย ผมมีอีก ID หนึ่งผมเข้าเล่นไม่ได้อะ ผูกไว้กับอีกเฟซหนึ่งแล้วมันเข้าเล่นไม่ได้ปัญหามันเกิดจากอะไรคือเราเอาเฟซไปเล่นกับอะไรไว้หรือเปล่าเว็บการพนันเงี้ยเหรอ หรือว่าอะไรเงี้ยมันเล่นไม่ได้ครับผมเข้าไม่ได้อีก ID หนึ่งโหตัวละครก็ดีอยู่ แต่มา ID นี้ก็เลยตอนนี้เหลือเล่นอยู่แค่2 ID นะครับผมมีงอแงที่สะกดด้วยตัว JollJ กับ งอแงจัง ID นี้พี่ชายให้มานะ พอดีผ่าน100ชั้นมาได้2วัน3วันแล้วก็รวบรวมสกอร์ มาครบ100ใบแล้ว เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เรามีสกอร์อยู่ทั้งหมดไอ้นี่อยู่2ใบ อันนี้ที่ผมอยากได้ก็คืออยากได้เป็นนกแก้วนะครับนกแก้ว อยากได้อะอยากได้ทุกตัว5ดาวตรงเนี้ย แล้วก็มีสกอร์ส้มอยู่113ใบสกอร์ธาตุอยู่2อันนะครับผมไฟกันน้ำ แสงมืด1ใบครับ ตำนาน1ใบครับผมเรามาเปิดกันด้วยนี่ก่อนเลยดีกว่า ปั๊บ2ใบครับใบแรกใบแล้ว ใบที่2เงียบกริบ อีเปรต มันย่อยนี่ทิ้งสัก10ใบก่อนเล่นๆมา มันมีโอกาส ได้ monster ตัวใหม่มาด้วยนะแต่ ผมไม่ได้หวังอะไรขอได้5ดาวตัวดีๆอ่ะน่าใช้สักตัวมา ช่วยเชียร์ผมหน่อยนะไป ปั๊บ1พา110ไพ่วีน113ใบ ผมว่าน่าจะมี5ดาวสักตัวนะ100ใบเนี่ยไม่รู้นะแต่บางคนก็เปิด ID 9ผมมา JollJ อ่ะ100ตก140ใบไม่โผล่เลยนะครับ5ดาว140ใบกับรวมธาตุด้วยอะไรด้วยตก150-160อ่ะ ไม่โผล่เลย โอ้โห4ดาวอีกแล้วครับลูกเต่า4ดาวผมเกลื่อนมากเลยเดี๋ยวผมเอาไปเปิดให้ดูข้างใน เยอะจริงๆ ไป มา อึบกูว่า30ดาวนั่นไงเปรต เอ้ยใบแรกพาเลยฮะ ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้โหเวนแท้ๆ พา4ครั้งแล้วนะ โอ้ย ขอ5ดาวสักตัวเดียว แสงมืดนี่ไม่ลุ้นเลยนะครับผมเพราะมีใบเดียว <laughs> มาโอ้ยโอ้โหพาเยอะนะพาทีมากเลยแต่มันไม่มี5ดาวเลยเนี่ย ขอสักตัวหนึ่ง ตัวเดียวแหละ5ดาวอะมา เหลือกี่ใบแล้ววะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เย็ดเฮีย มา โหเหลือกี่ใบวะเหลือฮะเปิดไปแล้วเกินครึ่งนะครับผมเปิดไปแล้ว60ใบ มา5ดาวตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แป๊บนะครับแป๊บนะครับไปเก็บก่อนนะครับ ไปเลยนะครับเยอะมากเห็นไหมสีดาวผมเกลื่อน เลือกใช้ได้เลยยังปั่นไม่ทันอ่ะ วนเข้าเรื่องก่อนจากนั้นขอถามอีกทีหนึ่งคือ ถ้าใครดูจนจบนะฝากตอบคำถามเหมือนตอบผมด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะอีก ID นึงอ่ะที่ผมผูกไว้กับเฟซหนึ่งแต่ว่าเฟซนั้นนะผมเคยน้องๆมันเคยยืมเฟซผมไปเล่น พวก เว็บการพนันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเคยยืมไปอยู่ เราก็ให้ไปนะ แล้วพามาเล่นอย่างเงี้ยแล้วแม่ง เรา login ไม่ได้โอ้โหเสียดายด้วยเสียดายดีนั้นด้วย บอกตรงแบบถ้าเกิดแต่ว่า ID นั้นเป็น ID เก่ามาก พันกว่าวันน่ะเพิ่งจะมีตัวละคร6ดาวไม่กี่ตัวแต่ว่าผม ไม่ได้เล่นไงแล้วเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะแล้วเสียดาย อย่าไปเล่นเลยการพนัน เอามาต่อเข้าเรื่อง มาไหมผมไม่ได้เครียดเลยนะแต่แค่อยากได้มาไม่ใช่อ่ะ พาเยอะนะพาเยอะแต่มันไม่มี5ดาว โอ้ยเฮียอีก30ใบเอง อึบอึบอึบ อือหือ พาอีกแล้วไม่ใช่อ่ะ ไป ไม่มีเลยเหรอวะ110ใบนี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้ยแน่นอนจริงว่ะ ขอหน่อยดิตัวหนึ่ง เงียบว่าเงียบ ไม่ใช่อีกแหละ เหมือนเมื่อกี้ โหอะไรวะ3ใบสุดท้ายนะครับผม ถามว่าทำไมผมเนอๆครับผมคนลัดลีนะครับผม เสียงผมอาจจะเนอๆหน่อยน่ารักนะ เว้ย ใบสุดท้ายเงียบกริบ เรามาลุ้นกันที่คัมภีร์ธาตุไฟเงียบครับผม ทำน้ำ เงียบครับผม แสงมืด โอ้โห มัน นี่ไม่รู้จะพูดยังไง หมดคำจะพูด พาให้กูสักนิดก็ยังดีเฮียฮะแสงมืดอ่ะ อันเนี้ยมันพาแน่นอนคัมภีร์เนี่ยภาวนาขอให้เป็น5ดาว1 2 1 2กดดีไหมกดละ พาแล้ว ไม่ใช่วะว่ามันไม่น่าจะใช่5ดาวนั่นไง เจ้าห้างน้ำอีเปรต ไม่เคยเห็นใครหยิบมาใช้เลยนะครับฮะเก้าห้างน้ำมาเรามาดูกัน เข้าไปอยู่เนี่ยดูดิ ดูมอนสีดาวผม โลโบที่เขาว่าฮิตฮิตกันผมมีทุกธาตุมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ผมยังไม่ได้ทำยังไม่มีธาตุมืดกับธาตุแสงอ่ะ แต่ผมยังไม่ได้ปั้นไอดีนี้ของพี่ครับมีเยอะมากตัวละครสี่ดาวเยอะมาก เก็บไว้เพียบ ผัดลม อะไร ไอดีนี้ยังไม่มีโจกมั้ง เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง ก็มีแต่ตัวที่ผมปั้นไปแล้วก็ประมาณนี้ครับนี่มีอยู่ มี5ดาวอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว องค์เมียจิหนามเนี้ยผมบอกว่าได้ยังเด็ดเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 19 20สองตัวนี้มันเป็น5ดาวมันไม่รู้นะ20เบ็ดน่าจะใช่นะ นี่ครับประมาณนี้ ตัวไหนนะปั้น แนะนำผมมามั้งนะ ยังตัวนี้น่าปั้นไหม ก็ตัวไหนที่มันน่าปั้นใช้ก่อนนะฝากแนะนำมาด้วยนิดนึงนะผมก็ไม่ได้เก่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปละบายอ้าวพอดียังไม่จบนะมาแถมให้นิดนึงอีก22ใบไปเก็บ หลังจากสุ่มเสร็จเมื่อกี้นี้ ไปได้มา22ใบ ไป ใน22ใบนี้ลุ้น5ดาวไหม ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> แวมน้ำสุดตีนเอ้ย ขอหน่อยนะเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เช้าเนี้ยเช้ามืดเนี่ยผมเปิดตอนตี 5เนี่ย เอาไร130 140ใบอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่มีอ่ะโหเกลือ ใจร้ายว่ะ โอ้โหเงียบกริบ แต่เราก็มีพวกนี้มาอีกแซมๆมาอีกนิดนึงไป เหมาะจัด เปรตเอ้ย โอ้ย กูเนาะ โอ้โหเงียบกิ๊บแม่หมด <laughs> โอ้โหได้ทั้งน้ำได้ทั้งลม เอ้ยไม่เอามืดไหมกูเอามืดมีแล้วดีนี้ มา คัมภีร์เลเจนด์ <laughs> อีกใบเองได้มาอีกใบเอง ปั๊บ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 ไม่น่าจะใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้5ดาวนั่นไงอะไรอ่ะโอ้โห สุดยอด เปรต โอเคทีนี้ไปจริงแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วก็ฝากเม้นแนะนำมานิดนึงกับปัญหาที่ผมถามไป โอเคครับไปแล้วไปจริงแล้วบาย